รักนะคะพี่
อุ้ย รักขโมยเหมือนกันนะครับ
ทำไมเสียงพี่น่ารักอะ หัวใจไม่ไหว
อ๋อ อ๋อจริงเหรอ
ใช่ แบบว่าอยากกอดอยากหอม
อุ้ย อืมเทเททอดฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
อุ้ย อุ้ย
เสียงคุ้น
หาเสียงคนคนอะไร
ๆไม่รู้สิคุ้นๆเหมือนใครสักคนอะ
ใครสักคนที่อยู่ในใจใช่ปะ
ไม่รู้
เอาตอบแล้วทำไมไม่รู้
เป็นคนที่ไหนครับเนี่ย
เป็นคนศรีสะเกษครับ
อ๋อ
แล้วเราแล้วเรา
อายุเท่าไหร่
อะไรนะ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุสิบเก้าครับเราอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
เราอายุสิบห้า
อุ้ย <laughs> โอ้เด็กน่ารักเนาะ
เด็กเลย
<laughs> เฮ้ยแต่แบบเด็กน่ารักดีนะดูทรงละ
ใช่เหรอ
ใช่ครับชอบเด็กนะแล้วเด็กชอบพี่ปะ
เอา ยัง ก็ชอบคนนั้นนะเสียงพี่อ่ะ
เสียงพี่แบบไหนเสียงพี่เป็นอะไรแล้ว
ก็ก็แบบว่ามันพูดไม่เป็นอ่ะ
อ๋อพูดไม่เป็นคืออะไรอะ
ก็เสียงพี่น่ารักอ่ะ
เอาถ้าเสียงพี่น่ารักก็รักเลยดี
เอา แล้วรักได้เหรอ
รักได้รักได้ดิ
กลัว
กลัวอะไรอะ
กลัวพี่มีแฟนแล้วอ่ะ
พี่พี่หรอ พี่ยังโสดครับแบบไม่มีแฟนด้วยอะ
ใช่เหรอ
ใช่
อืมค่ะ
หัวใจพี่ยังว่างนะรอน้องมาอยู่ข้างๆจะได้หรือเปล่า
พี่อยู่เทคขี้เหล็กนู่นน่ะ
อะไรนะครับ
ก็ พี่กับแบบว่าเราอยู่ไกลกันไง
อ๋อแล้วเราอยู่ไหนอะ
เออเราอยู่เชียงตุง
อุ้ยเชียงตุงด้วยอะอยู่ประเทศไทยปะ
ไม่อ่ะ
พี่บอกนะว่าอยู่ประเทศเพื่อนบ้านอะ
ไม่
โอ้โห เราอยู่ไหนอะอย่าบอกนะว่าอยู่ในใจพี่อะ
แล้วหัวใจพี่ว่างไหม
ก็ว่างนะก็รอน้องมาอยู่ข้างๆพี่ไง
ไม่อยากอยู่ข้างๆอ่ะอยากอยู่ในใจเธอมากกว่า
โอ้ย โอ้โห
ได้ไหมอะ
ได้ครับได้นะถ้าเป็นเราอะ นี่ ถ่ายรูปกัน
เขาไม่มีท่าอะไรเลย
รู้เปล่าเพราะพี่มีท่าอะไร
ไม่รู้สิ
เนี่ย
ส่ง
ท่านี้ท่านี้พี่ยกให้เราเลย
ว่าพวกพี่ พวกพี่น่าจะมีท่าเยอะอะแต่ว่าพวก
ท่าแหละโอ้ย
พี่เติมไง
โอ้ยไม่เป่าเป่าพี่มีท่าเยอะกว่านั้นอีก
ไม่ใช่หรอ
ฮัลโหลได้ยินพี่ปะ
ใช่หรอพี่มีท่าเยอะอะ
ใช่ดิพี่มีท่าเยอะมากเลยอะ
ท่าอะไรบ้างอะ
อ๋อ
สอนน้องหน่อยสิ
แบบเยอะมากเลยนะเรา เราต้องมาด้วยตัวเองอ่ะเดี๋ยวพี่จะสอน
โอเค ถ้าไปได้ก็ไปแล้วแหละ
อ๋อจริงเหรอ
จริงสิ ไปหาถึงห้องด้วยเลย
นะครับ
รักรักรักพี่
อุ๊ย
เสียงไม่น่ารักอ่ะ
แต่พี่ก็รักนะ
อุ้ย อย่าพูดงั้นสิ
อ๋อทำไมอ่ะพูดไม่ได้หรอ
เดี๋ยวหลงหลงตัวเองเกินอ่ะ
โอ้ยอย่าพูดอย่างนั้น เราเราชื่ออะไรจะบอกชื่อพี่ได้ปะ
ชื่อ อาชิง
อาชิงเหรออุ๊ย อยากเข้าไปอยู่ในใจอาชิงจัง
มามาเปิดไว้ให้เลย
อ๋อ อ๋อจริงดิ
จริง
อาชิงครับ
ชื่อพี่อ่ะหนูขี้ลืมอ่ะ
อ๋อชื่อพี่มันไม่ยากหรอกนี่แบบชื่อตามเกมเลยอารุณนี่ไง
อารุณ
ใช่ครับ
พี่อารุณครับ
ครับว่าไง
พี่อารุณครับ
ครับว่าไง
<laughs> มันเรียกแล้วยังไงไม่รู้อ่ะ น่ารัก
อ๋อน่ารักอีกแล้วอย่าชมพี่ได้ปะ หัวใจพี่จะละลายแล้ว
ไม่หัวใจหนูจะละลายก่อนพี่นะเนี่ย
อ๋อทำโอ้ เราพี่ทำอะไรให้เราใจละลายอ่ะ
ก็พี่เหมือนแบบว่าพี่อ้อนเก่งอ่ะ
โอ้ พี่อ้อนตรงไหนพี่ไม่ได้อ้อนเลย
ไม่รู้สิเสียงพี่เหมือนอ้อนอ้อนไว้อ่ะ
อ๋อจริงเหรอ
จริงแล้วพี่ไม่มีแฟนเหรอ
ไม่มีครับพี่โดนทิ้งมา
อ่ะไม่เชื่อ
ทำไมชื่อเราออกแบบจีนๆอ่ะ
ก็ชื่อจีนไงคะพี่
โอ้ยเราก็ต้องเป็นลูกครึ่งด้วยดีใช่ปะ
ก็ใช่ไง
อุ้ย
พ่อเป็นจีนแม่ไม่ใช่แม่เป็นจีนพ่อเป็นไทยใหญ่
อุ้ย
ไต
ต้องน่ารักมากแน่เลยอะอาหมวย
ไม่อาหมวยไม่น่ารักอ่ะ
เอาแล้วอะไรน่ารักอะ
พี่น่ารักกว่า
อุ้ยโอ้โอ้โอ้ยอย่าพูดแบบนี้ครับเดี๋ยวพี่ก็ละลายหรอก
โอเคแล้วพี่จะนอนแล้วเหรอ
ใช่ครับเดี๋ยวพี่จะนอนแล้วเดี๋ยวพี่ใช้น้องพี่เล่นเล่นแทนแล้วอะ
โอเคนั้นน้องก็จะนอนแล้ววันพรุ่งนี้น้องต้องไปทำงานอีก
เอาเราทำงานอะไรอะเราไม่ได้เรียนหรอ
ไม่ไม่ได้เรียนพม่านที่พม่านเขาตรงนี้เขาไม่เรียนไม่เปิด
อ๋อโอเคครับงั้นฝันดีนะครับ
รักนะคะพี่
อุ้ยรักขโมยเหมือนกันนะครับ
ทำไมเสียงพี่น่ารักอ่ะอดใจไม่ไหว
อ๋อ อ๋อจริงเหรอ
ใช่แบบว่าอยากกอดอยากหอม
อุ้ยบ๊ายบายครับ
รักมากด้วยฝันดี
ฝันดีครับทุกคน <laughs> โอ้โหถ้ายังไงผมก็ขอจบคลิปนี้ก่อนเนาะทุกคนเนาะเนื่องจากว่าผมเนี่ยง่วงแล้วนะครับผม <laughs> เอาเป็นว่านะครับผมนะทุกคนอย่าลืมที่จะกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเนาะเพื่อให้ผมมีกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อไปนะครับผมนะทุกคนโอ้ยเกือบลืมเลยอะทุกคนสำหรับใครนะครับที่อยากจะเล่นกับผมเนาะทุกคนผมก็คลิปนี้นะครับผมจะแจก ยู ไอ ดี เนาะทุกคนเดี๋ยวนะใจเย็นนะครับทุกคนทุกคนใจเย็นนะครับวีนี่ไงทุกคนครับทุกคนเห็นนี่ปะ ยู ไอ ดี พี่นะครับสามารถแอดมาได้นะครับเดี๋ยวพี่จะเล่าทุกคนเลยนะครับนะเพราะว่าพี่เนี่ยได้ทำการยังไงอะทุกคนคือพี่ได้ทำการลบเพื่อนที่แบบที่ขอมาหมดแล้วเนาะเพื่อการรอท่านผู้ชมโดยเฉพาะเลยนะครับผมทุกคนครับยังไงก็อย่าลืมที่จะเข้ามาคุยเล่นกันบ้างเนาะทุกคนเนาะ <laughs> งั้นคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคนไปแล้วทุกคนครับฝันดีนะทุกคน